สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PG Story นะครับ วันนี้ก็เป็นคำถาม Talk of the Town เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่น Back to School Promotion ของ Apple นะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โปรโมชั่นนี้คืออะไรนะครับ โปรโมชั่นนี้จัดแค่ปีละ หนึ่ง ครั้งนะครับ ในการแถมสินค้า AirPods นะครับให้กับลูกค้าที่เป็นนักศึกษา แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยหรือครูอาจารย์ทุกทุกที่นะครับ สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย โปรโมชั่นนี้จัดช่วงไหนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หกสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี หกสี่ นะครับ โปรโมชั่นนี้สามารถใช้ได้แค่เพียง หนึ่ง สิทธิ์นะครับ ต่อ หนึ่ง แคมเปญเท่านั้นนะครับ จะซื้อ ห้า เครื่องแต่ก็สามารถได้แถมแค่ หนึ่ง หนึ่ง รายการเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ ซื้อได้ที่ไหนบ้างก็คือ อันดับหนึ่งเลยคือซื้อได้ที่ Apple Store นะครับ ที่ Central World หรือ IconSiam สอง ถ้าไม่สะดวกนะครับ เสี่ยงโควิดนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้ที่ Apple Online Store นะครับ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ใน description นะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ แล้วก็ในในคอมเมนต์ด้วย เดี๋ยวใส่ไว้ให้เนาะ สินค้าอะไรบ้างที่ร่วมรายการเนาะ ก็จะมี MacBook Air MacBook Pro iMac Mac Pro iPad Pro iPad Air จริงๆ น่าจะรวม Mac mini ด้วยผมอาจจะตกไปนะทุกคน Mac mini ด้วยอีกตัวหนึ่ง ต่อไปครับ ของแถมอัปเกรดได้ไหม ตัวที่แถมมาเป็น AirPods นะครับ Gen สอง ตัวปกตินะครับ ถ้าอัปเกรดก็คือจะสามารถซื้อเป็น AirPods ตัว Wireless Charging นะครับ เพิ่มเงินอีก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าบาทนะครับ หรือว่าเพิ่มเป็น AirPods Pro นะครับ ตัว Pro เลยก็คือจะเป็น สามพันสามร้อยแปด บาทเนาะ แล้วมีอะไรอีกที่เพิ่มได้ก็คือสามารถซื้อ Apple Care Plus นะครับ ลดได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการซื้อภายในกรอบเวลาเดียวกันนะครับ ในตะกร้าเดียวกันนั่นเอง ต่อไปนะครับ ผ่อนผ่านบัตรเครดิตได้ไหม ในรายการผ่อนของ Apple นะครับ มันจะมีสูงสุดที่ สิบ เดือน แต่เท่าที่ผมเจอปัญหามานะครับ ก็คือรายการที่ผ่อนเกิน สาม เดือนขึ้นไปนะครับ จะไม่ได้ร่วม AirPods นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะได้รับ AirPods นะครับ คือให้ผ่อนไม่เกิน สาม เดือน หรือถ้าจะไม่ผ่อนก็เลือก หนึ่ง เดือนนะครับ เพิ่งซื้อไปขอสิทธิ์ได้ไหม อันนี้คำถามนี้มีคนเจอปัญหาเยอะมากจนทำให้กับเบอร์โทรศัพท์ของ Apple นั้นเกือบจะล่ม แต่ละคนที่ติดต่อ Apple ใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็คือถ้าซื้อไม่เกิน สิบสี่ วันอะติดต่อได้ที่เบอร์ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ศูนย์ อันนี้เป็นเบอร์ Apple โดยตรงนะครับที่สิงคโปร์ ซึ่งโทรไปได้เลยก็มีคนโทรไปแล้วคิดว่าเฮ้ยถ้าโทรเป็นภาษาอังกฤษอาจจะเร็วกว่าไหมสรุปว่าเขาโอนสายให้กับพนักงานคนไทยนะทุกคน ก็คือซื้อไม่เกิน สิบสี่ วันหรือใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็โทรไปเบอร์นี้ได้เลยนะครับในน่าจะเป็นเวลาทำงานนะ เหมือนจะไม่เกิน สามทุ่มถ้าผมจำไม่ผิด แปดโมงถึง สามทุ่มประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปใครบ้างที่ใช้สิทธิ์ได้นะครับ แน่นอนนักศึกษาในระดับอุดมศึกษาแล้วก็ปวสนะครับ ที่มากกว่าระดับมัธยมสามารถซื้อได้ ครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ของสถาบันการศึกษาก็ได้เช่นกัน รวมทั้งผู้ปกครองของนักศึกษาในระดับอุดมศึกษา ปวส อันนี้ก็ซื้อได้นะครับจำเป็นไหมที่ต้องอยู่กับนักศึกษา คือไม่จำเป็นต้องเป็นนักศึกษาเพียงแต่ว่า เราจะต้องมีเอกสารของนักศึกษาครบนะครับ แล้วก็ชื่อผู้รับหรืออะไรเงี้ยต้องเป็นของนักศึกษานั่นเองเนาะ ต่อไปกรอกข้อมูลยังไงไม่ให้โดน เอ้ยเขาเรียกว่าไง กรอกกรอกข้อมูลยังไงให้ได้รับ AirPods นะครับ ก็คือกรอกชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อผู้รับสินค้าเนี่ยย้ำเลยนะครับ ต้องเป็นของนักศึกษาเท่านั้นนะครับ ส่วนที่อยู่ในการรับสินค้า อีเมล เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลบัตรเครดิต สามารถกรอกเป็นของผู้ปกครองได้นะครับทุกคน แล้วใครบ้างที่นับเป็นผู้ปกครองนะครับ ก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนคนรู้จักแฟน อันนี้ได้หมดเลยไม่มีปัญหา ไม่ติด Apple ไม่ห่วง ขอให้มีหลักฐานแสดงให้ Apple เห็นว่าเป็นนักศึกษาหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของสถาบันการศึกษา จะต้องแสดงสิทธิ์ตอนไหน อันนี้บางคนงงมากว่าไม่มีช่องให้แนบเอกสารนะทุกคน ไม่จำเป็นต้องแนบนะ เขาจะสุ่มตรวจนะ ถ้าใครถูกสุ่มตรวจขอแสดงหลักฐานนะครับ ก็คือจะต้อง อ่า มันจะเกิดขึ้นหลังจากกระบวนการที่เราเลือกสินค้าใส่ตะกร้า เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าเลือกตะกร้าใส่ถุง แล้วหลังจากนั้นกดใส่กรอกข้อมูลบัตรเครดิต กดชำระเงิน แล้วได้รับอีเมลแจ้งว่าเราได้รับ เรามีคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วเรารอครับหลังจากนั้น ถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็รอรับสินค้า แต่ถ้าเขามีอีเมลแจ้งเข้ามาว่าขอหลักฐานเพิ่มเติม อันนี้เราต้องส่งเอกสารเพิ่มเติมให้เขาทางอีเมลนะครับ ไม่เกิน สาม วันหลังจากที่เขาแจ้งมาเนาะ ถ้าไม่งั้นรายการคำสั่งซื้อของเราก็จะถูกยกเลิก ส่งเอกสารได้ที่อีเมล rpac underscore edu นะครับ underscore bts underscore th at sign apple dot com นะครับ อันนี้ก็คือสามารถส่งเอกสารเข้าไปที่อีเมลอันนี้ได้เลยนะครับ เราใช้อีเมลเราในการอีเมลที่เรากรอกไปข้างบนนั่นแหละครับ ส่งไปให้เขาเนาะ มันจะได้ match กัน ต่อไปเอกสารอะไรบ้างที่ต้องใช้ ถ้าเป็นนักศึกษาหรือผู้ปกครองนะครับ ก็คือต้องใช้หมายเลขคำสั่งซื้อ หน้าบัตรนักศึกษาหรือเป็นสำเนานะครับ เซ็นสำเนาถูกต้องก็ได้ จดหมายตอบรับการเข้าศึกษาฉบับล่าสุด แล้วก็ค่าเทอมเทอมล่าสุดก็ได้ อันนี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือใครมีครบจะส่งทุกอย่างก็ได้ แต่ที่แน่คือต้องส่งหมายเลขคำสั่งซื้อกับเอกสารอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่าง ส่วนครูอาจารย์เจ้าหน้าที่สถาบันการศึกษา เช่นกันครับ ก็คือต้องมีหมายเลขคำสั่งซื้อ แล้วก็อีกสองอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือบัตรประจำตัวพนักงาน แล้วก็หนังสือรับรองการทำงาน ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ว่าเรายังทำงานอยู่กับสถาบันการศึกษานั้นนะครับ โอเค ทีนี้ก็น่าจะตอบคำถามทุกคนครบหมดแล้วนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง พี จี Story ให้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับสำหรับนักศึกษาทุกคนที่กำลังจะซื้อนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ